สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
วันนี้ผู้ชายไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวบุ๋มเลี้ยงดูพีทเองวันนี้
เฮ้ย
เพราะว่า
พกเงินสดมาเหรอคะ มาจากไหนคะ
ปึงนี้ ได้มาด้วยความบังเอิญเมื่อเช้า ขอบคุณชาวเน็ตทุกคนนะคะ บุ๋มเลี้ยงข้าวพีทนะคะ ดีไหมคะ
ผมมีเงินสดเยอะเนาะ
เบาๆเก๋ๆไม่มีอะไรมากค่ะ
เอาเงินสดมาจากไหนคะ
เมื่อเช้าได้ลาบค่ะ
ชาวเน็ตให้
ลาบลอยอะค่ะ
ชาวเน็ตให้มา
ชาวเน็ตให้มาค่ะ ให้พี่จุ๋มไป1,000เก๋เวอร์
ชาวเน็ตบอกว่าจะช่วยกันติดอ่ะ
อยากทานอะไรอีกไหมคะ
<laughs> ขนม เดี๋ยวจะพาผมไปเที่ยว
แต่ถ้าขอเยอะมากอ่ะ เดี๋ยว
ต้องให้เพิ่มอีก
ต้องให้เพิ่ม ชาวเน็ตเดี๋ยวฉันเอาไว้ เอาไปเป็นอั่งเปาให้พวกเธอละกัน เดี๋ยวฉันแบ่งบางส่วนให้
<laughs> ชาวเน็ตไม่ช่วยกันเลย